อันสุดท้ายแล้วนะพี่หนู
One hour later.
ผมโดนผมโดน ผมจะตายผมจะตาย
A few moments later.
Oh my God!
One hour later.
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเอเจพี่หนูเอเจกระบอกไว้เริ่มเลยพี่
โอ้ย
เอ้ย
หน้าบูดเลยไอ้เชี่ยดักโอ้
อ่าโอเค
ตัวบอด
โอเค
เห็นเดินเข้าไปไม่เป็นไร
ต้องขึ้นบอร์ด
หน้าโบสถ์เลยหน้าโบสถ์เลย
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
มัน มันดักอยู่ข้างบนอ่ะเฮ้ยน้อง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 มันโดน
นะนะนะระวังนะระวังนะระวังผมฉีดเข็มแดงฮะ กำลังระแวงอยู่ตรงอาอยู่เลย
ระวังนะถ้ามันหยิบปืนผมแต่คือว่า
กำลังวิ่งไป
ข้างบนมีเสียง แต่แข็งกลัวเดิน
มันมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนนะ
น่า
ตาย
ตามไหม
สวย แล้วก็เอาเจ้าปืน ร้อยร้อยนั้นอ่ะปืนผม
ผมพาตายก่อน ไปทาง โอเคป่าวะ
ใช่มันปลาไอ้
ห้อง safe เคลียร์
ระเบิดใหญ่เช็คผม
ห้อง safe เคลียร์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  สักครู่นะผมผ่าตัดก่อนผมขาดสามเลยวะ ต้องเก็บปืนเพื่อนไปให้
ให้ให้พี่เก็บอะให้กี้มันเก็บไม่กี้มันใช้เลยปืนผม
โอเคโอเค ได้ได้เพื่อนบอกให้กี้ใช้นะให้กี้เก็บปืนเพื่อนใช้เลย
โอ้ยข้างหนึ่งก็เอเจสามสิบพี่หนูเว้ย ช่วยผมกันเถอะ
ก็ไอ้น้องไอ้น้องมันมีเอสเจ
ก็ได้แล้วได้ นี่พอกระเป๋าใหญ่ไหม ก็ถูกแล้ววะ
ต้องฝาอะไรปืนปืน
ยูพี
ผมก็เก็บได้ด้วยนะ
One hour later.
ขอห้าผมอ่ะ
โอเคด้านหลังมา มันลั่นละ
เตรียมตัวเตรียมตัว ทำหน้าที่หน่อยเป็นคน
เรียบร้อย ระเบิดมาอีก ด้านบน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 มีเสียงตีนด้านบนหัวแล้ว
หมด
บอดเหรอบอดเกิดใช่ปะโอเค
เอาแล้วยาแดงหายไอ้เชี่ย
โอเคบอดเกิดด้วย
โอ้กูจะยิงมึงยังไงเนี่ย
One hour later.
อ้าวกุญแจละ
โลโลให้หมด ยามานี่เอายามาให้หมดพาลงผ่าตัดสำคัญตอนนี้ จะลงเจ็บปวดนะ มันคำรามแล้ว อิ่มเลย
สวัสดีครับตายตายตายสวัสดีครับ
เที่ยววันนี้เรา
One hour later.
มาเลย
เอ๊ะ ทันเปล่าวะ
ห้าสิบวิ
โอเคทัน